หลังจากได้รับการพักโทษกลับมานั่งแท่นเล่าข่าวให้แฟนข่าวได้ฟังอีกครั้งนะคะสำหรับสรยุทธ สุทัศนะจินดา ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้ออกมาบอกเล่าความรู้สึกผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ถูกจำคุก ได้รับโทษในเรือนจำความรู้ที่ต้องตื่นมาแล้วไม่ได้ทำหน้าที่อ่านข่าวที่เคยเป็นนะคะ ก็ทำให้เป็นทุกข์มากๆเลยค่ะ รวมถึงความรู้สึกวันแรกนะคะที่ได้กลับมานั่งเล่าข่าวอีกครั้ง
เจ้าตัวนะฮะเล่าประมาณว่าวันที่ถูกจำคุกรับโทษตามคำพิพากษาผมนึกถึงประโยคเดียวเลยอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้พี่ยุทธก็บอกว่าพูดง่ายแต่ทำยากเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะทำใจผมพยายามมองในแง่ดีว่าอย่างน้อยมันก็จบสักทีวันหนึ่งผมจะได้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในคุกผมพยายามใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ทั้งกับเรือนจำทั้งกับเพื่อนๆผู้ต้องขังในคุกเนี่ยนะครับไม่เคยมีความสุขขอแค่ทุกข์พอประมาณผมได้รับมอบหมายให้ทำเรื่องเล่าชาวเรือนจำให้กับให้กับเพื่อนๆชาวเรือนจำเนี่ยนะครับเป็นความรู้เรื่องโควิด สิบเก้า ทำรายการกำลังใจสู่ชาวเรือนจำครับอยากเห็นเพื่อนๆมีกำลังใจ
ตัวเองก็ต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ อดทนก้มหน้ารับโทษกระทั่งผมได้รับการพักการลงโทษตามกฎเกณฑ์ ได้ออกมาใช้ชีวิตในโลกภายนอกอีกครั้ง ผมดีใจที่แฟนข่าวไม่ลืมกันวันแรก ที่ผมเดินเข้าคุก ผมไม่ได้ร้องไห้ แต่วันแรกที่ผมได้รับการพักโทษ ผมกลับบ้านไปร้องไห้ ผมได้อ่านข้อความต่างๆ วันนี้ผมอยากจะกลับมาทักทาย พูดคุย เล่าเรื่อง อยากจะร่วมทุกข์ร่วมสุขอย่างที่เคยเป็นมาขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เสมอมาครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ